ไม่อ้วกแน่นะเล่นอะไรวะเนี่ย โอ้ยกูตาลาย โอ้ยนี่ไงตาลาย โอ้ยโอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งฉันวิ่ง โอ้ my god โอเค ตายพอมึงวิ่งเถอะ ฮายโอ้ยกูวิ่ง <laughs>